ประมาณห้านาทีนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับนั่งตัวตรงนะครับ ครับ หลังไม่พิงพนักเก้าอี้นะครับ นั่งในท่าที่สบาย ผ่อนคลายนะครับ หลับตาลงเบาๆครับ สูดหายใจเข้าออกลึกยาวสักห้าลมหายใจครับ ให้สังเกตสัมผัสของลมหายใจที่ปลายจมูก ข้างที่ชัดกว่า สังเกตไปเรื่อยๆด้วยลมหายใจปกตินะครับ หากสังเกตยังไม่พบ ก็ให้สูดหายใจเข้าออกลึกยาวอีกสัก สองสาม ลมหายใจ เราจะใช้เวลาประมาณห้านาทีนะครับ การจากหลังจากที่เราได้ มีการ อบรมกันไปเมื่อ สองสาม เดือนที่ผ่านมานะครับผมขอนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าโครงการ mini mio นี้เป็นโครงการที่คล้ายๆว่าเอา mio ใหญ่มาทดลองใช้ในส่วนใดส่วนหนึ่งของโรงเรียนก่อนนะก่อนที่จะขับเคลื่อนไปทั้งองค์กร นะครับ สำหรับโรงเรียนอุบลวิทยาคมเราเป็น องค์กรหนึ่งนะครับที่เข้าร่วมโครงการ mini mio ซึ่งมีทั้งหมด ห้าสิบ ห้าสิบ องค์กรนะครับที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้มีโรงเรียนอยู่สี่โรงเรียนนะครับนอกนั้นเป็นโรงพยาบาลเป็นบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับเป็นมหาวิทยาลัย คณะต่างๆในมหาวิทยาลัยนะครับก็ถือว่าเราเป็น หน่วยงานที่โชคดีนะครับในส่วนของโรงเรียนที่มีโอกาสได้ร่วมโครงการนี้ สำหรับกิจกรรมของ mini mio ที่จะเสร็จสิ้นในเดือนมีนาคมนะครับในในเดือนมีนาคมปีนี้นะครับก็คือจะสรุปโครงการ ซึ่งโครงการ mini mio นี้ มีกิจกรรมสำคัญอยู่หกกิจกรรมนะครับมีสำคัญอยู่หกกิจกรรม กิจกรรมที่หนึ่งก็คือกิจกรรมทำความเข้าใจกับท่านผู้บริหาร ซึ่งผมก็ได้กับท่านดรนิรมิตก็ได้มาทำความเข้าใจกับท่านผู้บริหารและทีมบริหาร ในการที่จะนำโครงการนี้เข้ามาขับเคลื่อนในโรงเรียนของเรานะครับกิจกรรมที่สองก็คือ อบรมนะครับมีการอบรมหน่วยหน่วยนำร่อง นะครับในวันที่เรามาพบกับท่านผู้บริหารนั้นก็ตัดสินใจว่าหน่วยนำร่องที่จะใช้ในโรงเรียนเรานี้ก็คือขอเป็นสายชั้นป หก เนาะ คุณครูสายชั้นป หก ทุกคนและก็เชิญหัวหน้าสายชั้นทุกสายชั้นเข้ามาเข้ามาเป็นหน่วยนำร่องด้วยและก็ทีมบริหารทีมบริหารก็คือทีมผู้บริหารทีมท่านรองและก็ฝ่ายบริหารนะครับเจ้าหน้าที่บริหาร ที่เป็นธุรการเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือหน่วยนำร่องมีทั้งหมดยี่สิบหกคนนะครับในโรงเรียนของเราเราก็มีการอบรมกันไปเมื่อประมาณเดือนตุลาคมใช่ป่ะครับ เปิ้ลประมาณเดือนตุลาคมเราก็มีการอบรมกันหนึ่งวัน ในวันนั้นเราก็มาทำความเข้าใจกันในเรื่องของ สมาธิสตินะครับการฝึกสมาธิ การฝึกสติการใช้ระฆังสตินะครับและก็พูดถึงเรื่องของการสื่อสารการคิดเชิงบวกนะครับสติสื่อสารและก็มีกติกาสื่อสารในวันนั้นเราใช้เวลาตลอดวันนะครับทำความเข้าใจกัน ก็ทุกท่านก็หลังจากที่อบรมแล้วก็นำไปฝึกปฏิบัตินะครับและนำไปใช้ในโรงเรียน แล้วได้ระยะเวลาประมาณเดือนหนึ่งเดือนเศษๆเราก็ได้กลับมาพบกันอีกนะครับพบกันอีกในเที่ยวนี้เราก็มาทบทวนเรื่องของสติสมาธิและเราก็เพิ่มในเรื่องของการประชุมสองแบบให้ ใช่ไหมจำได้เนาะก็คือแบบ Dialogue และ Creative นะครับอันนี้ก็คือครบตามสามเหลี่ยมสติขยื่นภูเขานะครับก็คือว่า สามส่วนส่วนที่หนึ่งก็คือสติในตน ก็คือการฝึกสติสมาธิของแต่ละคนอันที่สองก็สติในทีมก็คือเรื่องของการสื่อสาร อันที่สามก็คือการขับเคลื่อนองค์กรก็คือเรื่องของการประชุมสองแบบ อันนี้ก็จะครบสามลูปหลังจากที่เราครบสามลูปเสร็จแล้วเราก็ทิ้งระยะนะครับให้ท่านได้ไปทำที่โรงเรียนซึ่งเราก็ได้ ติดตามถามข่าวข่าวอยู่ผ่านทางโซเชียลอยู่ติดตามข่าวทางโซเชียลอยู่นะครับก็ทราบว่าที่โรงเรียนเราก็มีการดำเนินการในส่วนที่เราได้เรียนรู้กันมาอย่างเข้มข้นนะครับมีการ มาเที่ยวก่อนก็บอกว่ามีการสายปสายชั้นป หก ก็ได้มีการจัดสถานที่จัดผมก็ได้ขึ้นไปชมในชั้นป หก นะครับมี การได้ ตกลงกันว่าจะทำสมาธิ สติ อย่างไรนะครับมีการนำเอาไปใช้ในห้องเรียนกับนักเรียนด้วยนะครับอันนี้ก็ในในส่วนที่ผ่านมาอันนั้นเป็นกิจกรรมที่สามที่สี่นะครับ
จากที่ได้รับเอาหลักการแนวทางจากท่านวิทยากรทั้งสองท่านไปนะคะ คณะเราในหน่วยงานนำร่องนี้ก็ได้นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตการทำงานในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากท่านหัวหน้าสายทั้งสี่ท่านนะคะ ที่จะได้มาเล่าให้กับพี่น้องเราได้รับทราบว่า นำหลักการต่างๆไปใช้แล้วเกิดผลอย่างไรนะคะ โดยจะมี หัวหน้าสายสี่ท่านได้แก่ท่านที่หนึ่งนะคะ คุณครูนันทวดีพิเนศนะคะ หัวหน้าสายชั้นป สี่ ท่านจะมาเล่าถึงการทำสติก่อนและหลังการทำงานนะคะ ท่านที่สองคือหัวหน้านริศรานะคะ หัวหน้านันทวดี หัวหน้าสายชั้นพิเศษ สี่ถึงหก นะคะ ท่านที่สองหัวหน้านริศรา จะพูดถึงเรื่องของการนำระฆังสติไปใช้นะคะ ท่านที่สามหัวหน้าพรศิละนะคะ หัวหน้าสายชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ และท่านที่สี่คือหัวหน้าชวันกรนะคะ หัวหน้าสายชั้นประถมศึกษาปีที่หก ก็คงจะขออนุญาตเรียงลำดับตามที่ได้นำเรียนไปเลยนะคะ โดยท่านที่หนึ่งเป็น คุณครูนันทวดีนะคะ หัวหน้าสายชั้นพิเศษ สี่ถึงหก เรียนเชิญค่ะ
คณะผู้บริหาร คณะหัวหน้าสายชั้น คณะ หัวหน้างาน และก็คณะคุณครูสายชั้นป หก ที่เคารพทุกท่านนะคะ ดิฉันนางนันทาวดีพิเนศหัวหน้าสายชั้นพิเศษป สี่ ถึงป หก ได้รับมอบหมายจาก ผู้บริหารนะคะ ให้รับผิดชอบในหัวข้อเรื่อง ทำอย่างไรเราจะมีสติ ก่อนและหลังการทำงานนะคะ ทีนี้ดิฉันไปนั่งดูแล้วก็ เรียบเรียงมาอยู่สามประเด็นนะคะ ก็คือสติที่เกิดขึ้นกับตัวเองก่อน ก่อนที่เราจะทำงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็จะพอดีโชคดีเรามีห้องพักครู นะคะ ก่อนที่เราจะทำงานหรือจะทำอะไร เราจะนั่ง นั่งเตรียมความพร้อม นั่งสงบอยู่ที่โต๊ะทำงานของเราก่อน แล้วเราค่อยเรียบเรียงว่าวันนี้ เราจะทำอะไรก่อนหลังนะคะ ตามบทบาทตามหน้าที่นะคะ
คนไฟเยอะ หมอดเลย เรื่องของการทักทายนะคะ เราเป็นผู้ใหญ่เป็นหัวหน้าสายชั้นนะคะ แล้วก็มีความอาวุโส ก็คือกล่าวทักทายน้องก่อนนะคะ ลูกๆก่อน แล้วก็ตามด้วยการ ไหว้นะ มันจะเป็น อัตลักษณ์เด่นของคนไทยอยู่แล้ว แล้วก็ของโรงเรียนอุบลวิทยาคมของเราอยู่แล้วนะคะ ในส่วนนี้ ว่าอย่างไรว่าอย่างมีสติ ก็คือว่าอย่างนอบน้อมนั่นเองนะคะ อันต่อมาค่ะ ข้อตกลง สื่อสาร สติสื่อสารอันต่อมาก็คือการมีอารมณ์ เมื่อมีอารมณ์สอดแทรก ให้รู้ลมหายใจ ใคร่ครวญก่อนตัดสินใจหรือตอบโต้ ในการทำงานนะคะ บางสิ่งบางอย่าง เราจะให้มันได้ตามใจเราเลย มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเรามีสติ เราตั้งสติ คนอื่นเขาพูดมาอย่างนี้ เราทำอย่างไร งานเราจะสำเร็จ นั่นคือเราต้องตั้งสติก่อนแล้วค่อยหาวิธีการแก้ไขร่วมกันนะคะ ในจุดนี้ หัวข้อที่สามก็คือสื่อสารอย่างมีสติ รู้ลมหายใจในการพูด การฟังใช้ภาษาในการสื่อสาร แนะนำ ตักเตือนหรือขอความร่วมมือ ในฐานะที่เราเป็น หัวหน้าสายชั้นก็คือเราต้องรับนโยบายจากผู้บริหารนะคะ เพื่อที่จะเอาไป ประสานงานกับ น้องๆหรือว่าทีมงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียนด้วยนะคะ เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ เมื่อเราได้รับนโยบายแล้ว เราเอามา ใคร่ครวญมาพิจารณา แล้วก็คิดในเชิงบวก ทำอย่างไรองค์กรเราจะก้าวไปด้วยกันนะคะ ก็คือเราต้องมีสติในการพูด แล้วก็สื่อสาร แล้วก็ลงมือกระทำในจุดนี้นะคะ หัวข้อที่สี่นะคะ ข้อตกลง ก็คือเมื่อขาดความรอบคอบในการทำงาน ให้รู้ลมหายใจ ทบทวนและสอบถามผู้รู้ คนเรานะคะท่าน บางสิ่งบางอย่าง เราจะรู้ ในในส่วนที่คนอื่นเขาไม่รู้ แต่ในส่วนที่เราไม่รู้คนอื่นเขารู้ เมื่อเราไม่รู้เราก็ใช้วิธีการสอบถาม แล้วก็ไปเรียนรู้จากผู้รู้นะคะ อย่างมีสติ ในส่วนของการข้อตกลงสติสื่อสาร mini mio ของโรงเรียนอุบลวิทยาคม เท่าที่ดิฉันได้รับมอบหมายมา แล้วก็ได้นำไปปฏิบัติ มีแนวปฏิบัติตามนี้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะท่าน
ครับ คือการประกาศให้การพัฒนาสติ เป็นนโยบายของหน่วยงาน มีการประกาศไหมพวกเรา อาจจะประกาศโดยวาจาผอ.มาพูดในที่ประชุมว่าต่อไปเราจะดำเนินการโครงการนี้นะ นะ อันนี้ก็ ก็ถือว่าเราได้ดำเนินการแล้วใช่ไหม เออข้อสอง การสื่อสารการพัฒนาสติเป็นคุณค่าสำหรับของทุกคนในหน่วยงาน มีการสื่อสารไหมผอ.มีการสื่อสารไหมทีมงานรองเปิ้ลมีการสื่อสารไหมว่าถ้าเอาโครงการนี้มาใช้แล้วมันจะเกิดประโยชน์อย่างนู้นอย่างนี้ ใช่ไหม ข้อสาม การผลักดันผลักดันและสนับสนุนให้การพัฒนาสติเกิดขึ้นจริงและยั่งยืนต่อเนื่องในหน่วยงาน อันนี้เป็นข้อกำหนด เดี๋ยวเขาจะเขาจะมีให้อธิบายนะครับว่าว่าเวลาประเมินเนี่ยเขาจะประเมินยังไงเนาะ ตอนนี้เราก็นึกภาพตามไปด้วยก็ก็ได้ว่าเออเวลาเราจะประเมินอะไรเราจะประเมินยังไง ข้อ หนึ่งจุดสี่ แบบอย่างการพัฒนาสติแก่บุคคลในหน่วยงาน มีแบบอย่างไหม ใครทำตัวเป็นแบบอย่างเพื่อนได้บ้างอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้อันที่สองก็แผน มีการทำแผนปฏิบัติงานไหม มีการทำแผนแผนอาจจะเป็นแผนแผนแผ่นเดียวแผนสั้นๆว่าช่วงเดือนนี้จะทำอะไรเดือนหน้าจะทำอะไรครั้งที่หนึ่งจะทำอะไรครั้งที่สองจะทำอะไรก็เป็นแผนไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นเล่มแผนนะคำว่าแผนแผนไม่ก็คือคิดล่วงหน้า เนาะ อ่าโอเค อันที่สามก็คือการบริหาร สร้างทีมรับผิดชอบการบริหารจัดการมีไหม มีการสร้างทีมรับผิดชอบไหมมีใครทำอะไรยังไง จัดสรรทรัพยากรในการดำเนินงานมีจัดสรรไหม มีให้กระดาษให้เงินให้เวลา ให้เบรกให้อะไรต่างมีไหมอย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้คือเรื่องของการบริหารนะครับ สำหรับการพัฒนาบุคลากรมีข้อย่อยอยู่ อยู่สี่สองข้อ ก็คือพัฒนาบุคลากรต้นแบบในการขับเคลื่อนและพัฒนาสติให้เป็นวิถีของของหน่วยงาน มีไหม พัฒนาบุคลากรต้นแบบของพวกเราก็ก็มีหัวหน้าสายชั้น มีครูป หก ก็ถือว่าเป็นต้นแบบอะเนาะ ข้อสอง สี่จุดสอง การฝึกอบรม การฝึกอบรมการพัฒนาสติของเราก็มีอบรมไหม ก็มีใช่ไหม มีการอบรมทั้งวิทยากรจากภายนอกแล้วก็พวกเราอาจจะมีการประชุมกันเองการประชุมกันก็ถือว่าเป็นการฝึกอบรมนะฮะการประชุมเพื่อซักซ้อมอะไรต่างๆ